สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวชมอนุสรณ์สถานนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งแคมป์ของทหารเยอรมันนะคะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อยู่ในแคว้นนอร์มังดีค่ะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งที่นี่จะมีทางเดินเขาจะมีไกด์ว่าจะต้องเดินไปทางไหนทางไหนนะคะ ให้เราเดินไปไม่อันตรายนะคะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้นะคะ ถ้าใครแวะไปแถวนั้นนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นฐานยิงจรวดระเบิดบิน V หนึ่ง ค่ะ สามารถยิงข้ามช่องแคบอังกฤษตรงไปถล่มกรุงลอนดอนในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะคะ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าสมัยที่พ่อเขาเป็นเด็กนะคะ เขาก็เห็นเครื่องบินเนี่ยค่ะ บางทีมันขัดข้องทางเทคนิคนะคะ มันก็จะบินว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 น คือไม่บินตรงไปลอนดอน แต่มันก็จะบินวนวน แล้วก็ระเบิดตัวมันเองนะคะ มัน แล้วมันก็ตกลงมา ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันตกมาใส่บ้านเรือนคนหรืออะไรแบบนี้นะคะ สมัยโน้น แต่อย่างว่านะคะ สงคราม ขึ้นชื่อว่าสงครามนะคะ มันก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดสูญเสีย ก็เราก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตนะคะ อาจจะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ คำว่าสงครามนี้มันน่ากลัวมากนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบหรือยังไงก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็ยังจะพาไปเที่ยวดูสถานที่ต่างๆอีกนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ